งานดาราพาชิม มาร์เก็ตที่โลตัสสุขาภิบาลหนึ่ง คึกคักมากประชาชนแห่ซื้ออาหารจากดาราแน่นพื้นที่จนของหมดไว เมนูเด็ดเพียบทั้งทอดมันไส้อั่วต้มโคล้ง บะหมี่ปู Beef Jerky และเครื่องดื่มของว่างจากศิลปินหลายคน โลตัสเผยดีใจได้ช่วยส่งเสริมอาชีพเตรียมเปิดพื้นที่ให้ผู้ค้ารายเล็ก เพิ่มพร้อมเดินหน้าคอนเซปต์ Happy Mall ดึงลูกค้ากลุ่มใหม่ ส่วนมาดามไหม ยืนยันเดินหน้าจัดงานต่อเนื่องทุกสาขา โดยงานนี้จัดถึง สามสิบ พฤศจิกายน ก่อนต่อด้วยงานต้นไม้ สวนในขวด หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมนี้
ค่ะที่จริงวันนี้คือต้องขอขอบคุณ เอ็ม เอ ไอ นะคะที่ให้โอกาสโลตัสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานกิจกรรมที่ดีมากที่จริงของเราเองอะค่ะก็พยายามจะส่งเสริมธุรกิจแล้วก็ให้พื้นที่นะคะกับประชาชนในการเข้ามาทำในเรื่องของตัวการจัดการขายหรือว่าส่งเสริมอาชีพ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเลยค่ะที่ว่าตัวงานนี้คืองานที่ดีมากเนอะแล้วก็ตัวอาหารหรือว่าตัว product ของที่พี่ดาราเอามาขายเนี่ยทางประชาชนทางลูกค้าเองสามารถที่จะนำมาติดต่อ เพื่อที่จะนำไปขาย
เป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ
ไปจัดจำหน่ายต่อในช่องทางตัวเองได้ ก็คือถือว่าเป็นโอกาสที่เปิดโอกาสสร้างอาชีพให้กับลูกค้าทุกคนของของเราด้วยอะค่ะ
คือคืออย่างอย่างตัวพี่เองอะนะคะตอนอ้ออยู่ในวงการอีเวนต์มาก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ในยุคนี้ ดาราศิลปินมาทำอีเวนต์กันเยอะมาก ทำให้ผู้จัดรายย่อยอย่างเราเนี่ยตามไม่ทัน ฉะนั้นพี่ต้อง speed ก้าวตัวเองเพื่อเป็น partner กับทางดาราศิลปิน อาศัยบารมีนะคะของดาราศิลปินพาเราพุ่งไปสู่มาตรฐานข้างหน้าต่อไปค่ะ
ไม่ขนาดนั้นนะคะ เราอาศัยบารมี
อาศัยบารมีเราร่วมกันค่ะ
organize
เราเป็น partner ร่วมกันเพื่อที่จะสร้างอีเวนต์ให้มันมั่นคงและก็ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วก็ที่จริงอาจจะขอเพิ่มเติมอะค่ะว่าตอนนี้เองโลตัสเองเราจะมีเปิดพื้นที่ที่อยู่ด้านในของตัวซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่จะให้พื้นที่ในการให้ผู้ประกอบการขนาดเล็กนะคะได้นำสินค้าในเรื่องของอาหารอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาขายก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการพาพี่ดาราทุกท่านนะคะเข้าไปเยี่ยมชมดู
เข้าไปเยี่ยมชม
ด้านในนะเพราะว่าจะเป็นโซนใหม่ของทางเราเองด้วยของทางโลตัสค่ะจริงคือแน่นอนเลยค่ะที่จริงคือที่ผ่านมาคือเราเป็นลูกค้ากลุ่มเดิมๆเนาะอีกว่าอย่างที่พี่ไหมบอกเลยว่าการที่มีดารามามันคือการเพิ่มสีสันมันเพิ่มความรู้สึกว่าคือความเป็น Happy Mall อย่างแท้จริงกับโลตัสด้วยมันคือได้กลุ่มของตั้งแต่ตั้งแต่วัยรุ่นกลุ่มเด็กที่มาเพิ่มมากขึ้นแล้วมันคืออย่างอย่างที่บอกมันคือสีสันที่มันทำให้การมาซื้ออาหารมันสนุกมันตื่นเต้นมากขึ้นนะคะ อันนี้คือขอพี่ใหม่เลยค่ะว่าคุยพี่ใหม่แล้วว่าเราพร้อมมากๆโลตัสเองคือพร้อมเปิดพื้นที่ค่ะว่าทุกสาขาถ้าเป็นทั่วประเทศเลยยิ่งดีเลยว่าเราพร้อมเปิดพื้นที่ทั่วประเทศอะค่ะที่จะเปิดงานตลาดแบบนี้เราก็ไปร่วมกันค่ะ
ก็เรามีโครงการที่จะวางแผนระยะยาวนะคะ จะเป็นโลตัสสัญจรนะคะ ไปทุกๆสาขา ก็เดี๋ยวจะร่วมมือกันกับทาง Marketing จะทำแผนล่วงหน้าสามเดือนหกเดือนนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับทราบกันว่าเราจะสัญจรไปที่ไหนยังไงบ้างค่ะ พี่พยายามจะปรับมาตรฐานของตัวเองนะคะ เอาเพื่อนๆน้องๆดาราเข้ามาช่วยเพื่อมาส่งเสริมการขาย ให้ทุกคนเอาสินค้าของตัวเองออกมาให้มากยิ่งยิ่งขึ้น บางคนอาจจะขายอยู่แค่หนึ่งตัวสองตัว ก็อาจจะมีการแนะนำว่าให้เพิ่มตัวนี้เพิ่มขึ้น ให้เพิ่มสินค้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อกระจายไปหลายๆช่องทาง คืออย่างน้อยเขามีผู้ติดตามอยู่เยอะใช่ไหมคะ มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเรียก traffic เข้ามาให้เราได้ อันนี้สุขาภิบาลหนึ่ง จะบอกว่า คือซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยพี่ไม่เคยทำงานร่วมกับโลตัส ก็รู้สึกกลัวนะคะ คือที่เคยทำงานมาก็จะทำงานกับเซ็นทรัล ทำงานกับเอ็มโพเทีย ทำงานกับแพลตินัม แฟชั่นมอลล์ อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ไม่เคยทำงานกับโลตัส แต่ครั้งแรกที่มาจับงานที่โลตัสสุขาภิบาลหนึ่ง เป็นสาขาแรกที่ที่รับมานะคะ มีความรู้สึกว่าทำงานแล้วค่อนข้างปังแล้วก็มาก ลูกค้ามาไม่เคย ไม่เคยตำหนิว่าขายไม่ได้ ทุกคนมาขายได้หมด และพร้อมที่จะมาซ้ำๆๆๆยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้โลตัสพี่ก็จับอยู่ที่หลายสาขานะคะ มีสาขาศรีนครินทร์ สาขาอ่อนนุชสุขุมวิทห้าสิบนะคะสาขาบางนา
พระรามสี่ได้ค่ะ
สาขาพระรามสี่ที่คุยกันไว้ล่วงหน้านะคะ ปีหน้าอาจจะมีเพิ่มสักสองสาขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กำลังกำลังวางแผนกันอยู่อะค่ะ คือก็คงไม่ไปไหนละตอนนี้ อยู่กับโลตัสสัญจร อยู่กับโลตัสสัญจรขอบคุณค่ะ ต้องปังแน่นอน พี่มั่นใจ พี่มั่นใจ คือถามพี่ไม่ได้ต้องถามเหล่าดาราศิลปินที่มานะคะ หลังจากที่จบงานแล้วได้เงินกันไปเท่าไหร่ มีความสุขไหมกับการที่มาที่นี่ ถ้ามีความสุขแล้วต้องมาซ้ำและมาอีก
ก็ แม่จัว <laughs> จะจะบอกว่าจริง ๆ แล้วว่าได้คุยกับพี่ไหมใช่ไหมคะ พี่ไหมก็บอกว่าเนี่ยเตรียมของมาเยอะๆเลย เราก็เตรียมมาระดับหนึ่งนะ แต่น้องชายบอกว่ายังไม่ทันถึงครึ่งวันเลยหมดแล้วต้องกลับไปเอาของก็รีบบึ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะ
หมดแล้ว
ก็คือถือว่ากระแสตอบรับดีผลตอบรับดีนะคะ แล้วก็คือโลตัสเนี่ยคือคนยังไงก็มาซื้อของอยู่แล้ว เพราะเป็นแบบว่าปัจจัยสี่ของแบบว่าคนไทยของเราอยู่แล้ว ต้องมาซื้อของเข้าบ้าน ไม่ว่าของใช้ในครัวเรือนก็ได้แวะมานะคะทำกิจกรรมต่างๆ ก็มาหาของอร่อยๆรับประทานนะคะ แต่ว่าโปรเจกต์อะโลตัสสัญจรเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโลตัสยังไม่เคยทำนะคะ แล้วก็เอาเหล่าดาราเนี่ยไปสัญจรด้วยอะโปรเจกต์เนี้ยน่าจะ work เพราะเหล่าดาราน่าจะไปด้วยเยอะค่ะ
จริงๆ พิมเป็นดารามืออาชีพตั้งแต่นานแล้ว แต่ว่าพี่ไหมเชิญมาออกบูธด้วยกันทำให้พิมรู้สึกว่าการพัฒนาแบรนด์ตัวเองเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดอะค่ะ จนมาถึงณวันนี้พิมได้โอกาสดีๆจากใหม่ Organize ได้มาจัดบูธที่โลตัสที่นี่เป็นครั้งแรก แล้วพิมก็รู้สึกว่า ผลตอบรับดีมากแล้วก็ต้องขอบคุณคนที่มาเดินในงานด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้เชื่อมั่นว่าถึงเราจะเป็นดารา แต่ว่าเราก็มีความมืออาชีพในการสร้างแบรนด์ในการสร้างอาหารที่อร่อยแล้วก็สะอาด เพื่อเพื่อให้ทุกท่านได้มาบริโภคได้อย่างมีความสุข
เอ่องานดาราพาชิมนะคะ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ แล้วต่อจากงานดาราพาชิมเราจะเป็นงานต้นไม้นะคะ จะมีเวิร์กช็อปสวนในขวดแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะให้อ่า พี่น้องชาวสุขาภิบาลหนึ่งเอาลูกเอาหลานมามาทำเวิร์กช็อปกับเรานะคะ จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะคะอาของเดือนธันวา เราจะพยายามหาเวิร์กช็อปหากิจกรรมเข้ามาร่วมกับทางสุขาหนึ่งทุกๆเดือนค่ะ แล้วก็จะมีแจ้งให้ทราบไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็เชิญชวนชาวสุขาภิบาลหนึ่งมาเที่ยวกันให้เยอะๆนะคะ
จริงๆ คือต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ เราเองโลตัสนะคะ เรา transform ภาพเดิมๆ จากที่คนเห็นภาพตอนนี้เรามีความเป็น Happy Mall มากขึ้น แล้วก็เรามีการปรับโซนนิ่งนะคะ แล้วก็เราเพิ่มในเรื่องของตัว offering ต่างๆ กับร้านค้าใดๆทุกๆอย่างเข้ามา วันนี้ค่ะเราคือ one stop service จริงๆ ที่ทุกทุกคนสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ enjoy สามารถเข้ามาจับจ่ายซื้อของกับเรา แล้วก็มีความสุขกลับบ้านไปได้ทุกวันค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็เอ่อพี่ไหม organize นะคะ ก็นำเหล่าดารานะคะมามาแบบว่าเปิดบูธนะคะ ก็คือเป็นเหล่าดาราเซเลบริตี้นะคะทั้งหมดคือไม่มีพ่อค้าแม่ขายเลย ก็คือว่าจะมีแต่ดารานะคะ มาแบบว่าเอาของมาออกบูธนะคะ ก็ในธีมอะดาราพาชิม มาร์เก็ตค่ะ คุณมาที่โลตัสสุขาภิบาลหนึ่งคุณก็จะได้เจอเหล่าดารานะคะ ทุกท่านน่ะทั้งหมด เก้า บูธก็คือแต่ละบูธก็อาหารไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เริ่มจากแบบว่าบูธแรกบูธคุณนั่นแหละ
บูธที่หนึ่ง เอาบูธที่หนึ่งก่อนดีครับ
บูธลูกกันแหละขายอะไรจ๊ะ
เราไม่ตีกันนะคะ
บูธที่หนึ่งเริ่มจากบูธหนึ่งมาเลย
อ่าบูธที่หนึ่งนะคะ ก็ของพี่จุ๊บแจงนะคะ ขายยำแหนมค่ะ เป็นยำแหนมคลุกแบบโบราณนะคะ แล้วก็แหนมเนี่ยห่อใบตองแล้วก็เอ่อข้าวทอดแล้วก็ทอดเองนะคะ แล้วใครอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดอะไรก็สั่งได้ค่ะ แล้วก็รวมถึงสามารถสั่งกลับบ้านได้ด้วยนะคะ ราคาน่ารัก เจ็ดสิบบาทเองค่ะนะคะ
และอะไรเผ็ดสุด
อะไรเผ็ดสุดนะคะ
ก็เจ้าของสิคะ
เจ้าของสิอ้าว
อ่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ แล้วบูธต่อไปนะคะ บูธที่สอง
อ่าสองครับ
ก็เป็นบูธพี่ต้า พี่กีต้าสิริพิษนะคะกำลังเดินทางมาค่ะ พี่ต้าขายเกี๊ยวซ่าค่ะ เกี๊ยวซ่าในตำนานเกี๊ยวซ่าอร่อยมากค่ะ
เกียวซ่าตาเตอร์
ใช่ค่ะ ราคากล่องละ เจ็ดสิบเก้า บาทเอง เอาเราขายเขาด้วยเหรอ
เออใช่
ใช่ไหมคะเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ รวมถึงพี่เตอร์นะคะ ก็เอาคุกกี้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ packaging เหมาะกับช่วงแบบ
ปีใหม
ปีใหม่ของขวัญปีใหม่ส่งท้ายเออคริสต์มาสสามารถซื้อเป็นของขวัญได้นะคะ
่ ใช่ จริง ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้าเตอร์กำลังจะมาค่ะนะคะ
อร่อยด้วยอืม
อ่ะบูธต่อไปค่ะ เป็นของใครคะ
นี่ไงผลไม้
ตัวเองแหละ
อ่ะหนูเหรอ
ลูกแหละอ่ะลูกลูกอ่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ดนตรีเหรอะคะเออ
ไม่ดนตรีค่ะอ่ะ
ก็ของเปิ้ลนะคะเอาผลไม้มาชื่อแอปเปิลก็เลยขายผลไม้ค่ะ ก็มีทั้งผลไม้เอ่อแช่อิ่มนะคะ ก็เรามีทั้งหมด เจ็ด อย่างด้วยกัน มีพุทราแช่อิ่มมะม่วงเบาแช่อิ่ม อันนี้คือเป็นตัวเด็ดตัวดังของเราเลยนะคะ ไปที่ไหนก็จะซื้อแบบขายกันหมด แล้วก็จะมีมะดันมะกอกนะคะ แล้วก็มะขาม แล้วก็อะไรอีกอะ อะไรวะลืม
มะม่วงเบา
เออมะม่วงเบา
เออ
กะปิโว
ใช่เออแล้วก็จะมีเออแล้วนี่ลืม
อันนี้ร้านใคร
แล้วก็จะมีเออมะม่วงเบาสดนะคะ แล้วก็มะม่วงสดขายกับกะปิหวานน้ำปลาหวานแล้วก็จะมีเอ่อฝรั่งแช่บ๊วยนะคะ
ครับ
อันนี้เราก็แช่แบบเป็นบ๊วยสดๆเลย แล้วก็ที่มาใหม่ล่าสุดก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ เป็นแบบผลไม้ปอกแล้วนะคะ ใส่กล่องพร้อมทาน กล่องละ สี่สิบ บาท น่ารักนะคะ ก็สามารถมาซื้อมาช็อปกันได้เพื่อสุขภาพของเรานะคะอ่ะต่อไปค่ะอาคุณอ่ะไมค์ดนตรี
อ่าต่อ อ่าเป็น <clears throat> เป็นหมี่ไก่ครับเป็นหมี่ไก่แล้วก็เป็นไก่ไปไปผัดแห้งไปรวนแห้งนะครับแล้วก็จะมีอ่า มะระขี้นกทอดกรอบแล้วไปอบแห้งแล้วก็จะมี
ค่ะ
beef jerky กับหมู jerky ครับ
ใครทำคะ
ค่ะ
ทำเองครับอ๋อถ้าเกิดมะระ
อ่ะเป็นผลิตภัณฑ์ครอบครัว
มะระขี้นกมะระขี้นกคุณแม่ครับ beef jerky คุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
แต่
เออ
มีอ่ะ
ว่าก๋วยเตี๋ยวทำเอง
ไม่บอกสิเป็นสูตรคุณยาย
เออ
สูตรคุณยายคุณ
เออ
เป็นไก่รวนเออ
ยายทำให้กินตอนเด็กๆใช่
เออ
นะแล้วแบบกระเทียม
ใช่
ค่ะ
เจียวหอมๆคลุกกับเส้นครับผม
ค่ะ
เราไม่ต้องขายแล้ว
ครับ
แล้วก็ใส่กับพริกพริก
พิซซ่า
อ่าพริกอ่าน้ำมันพริกถูกต้องครับผม
น้ำมันพริกด้วยได้หมด ใช่แต่ถ้าเกิดใครอยากทานพิซซ่าก็ไปสุขุมวิทสิบหกได้นะคะ
โอ้โหไม่ต้อง
ก็ต่อไปค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ต่อไปค่ะ
อ่าน้องแอนกับพี่แพร
อ่าค่ะ
น้องแอนกับพี่แพร
ก็อ่าแอนสาริตานะคะนำห่อหมกปลาน้ำดอกไม้ใบเหลียงนะคะ ชื่อว่าแม่สาลี่ค่ะ แล้วก็ไข่เค็มไชยานะคะ เป็นสูตรทางใต้นะคะ ไม่เหมือนใครแล้วก็อร่อยแน่นอน แล้วก็นอกจากนี้ยังมีไข่เค็มไชยาด้วยนะคะ หากินยากมากเพราะว่าเป็นห่อหมกจากสุราษฎร์ธานีค่ะ
เปิดจะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีพายด้วยนะคะ
อยู่บูธเดียวกับแม่แม่สาลี่ใช่ไหม
แม่สาลี่
พี่แพรขายอะไรคะ
คะเป็น ขาย
ขายอะไรคะ
ไข่พาย
พายไก่พายผักโขมชีสค่ะ
พายพายไก่
เป็นสูตรของแพรเองนะคะ ปรับมาจากเอ่อผักโขมเนี่ยปรับมาจากอาหารของทางใต้ของของคอร์ซิกัน
อืม
เป็นทางใต้ของคอร์ซิกันสูตรจะเป็นแบบ
อืม
แซบๆหน่อยเป็น herb เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ส่วนพายไก่ก็ adapt มาจากเอ่อสูตรโบราณนิดนึงเป็นสูตรของตัวเองค่ะ
ค่ะ แล้วร้านเรานะคะ ก็รับคนละครึ่งด้วยนะคะ
ร้านเรา
รับคนละครึ่งด้วยนะคะเออ
อ๋อลืมอ่าลืมบอกไปว่าพายของแพร อ่าชิ้นละเก้าสิบห้าบาทนะคะ
ค่ะ
อืม
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ แม่สาลี่กับแม่แพร
พายไส้ห่อหมก
เออพายไส้ห่อหมกอุ้ยแล้วก็มีไส้อั่วด้วยอา
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
เกต
ค่ะน้องเกด
ค่ะของร้านเกดนะคะก็จะขายไส้อั่วนะคะสำหรับคนที่ชอบรสจัดนะคะเชิญไส้อั่วที่ร้านได้เลยนะคะนอกจากไส้อั่วเปล่าๆแล้วเนี่ยเราก็ยังมีข้าวหน้าไส้อั่วซึ่งไม่ค่อยมีที่ไหนทำนะเพราะว่าเป็นเป็นไส้อั่วที่เราใช้แต่ไส้ ข้างในของของไม่ต้องยัดไส้อะ
อืมอืม
อ่ะแล้วมาทานกับไข่แล้วก็กับผักค่ะแล้วก็ยังมีแกงฮังเลด้วยนะคะมีไส้กรอกอีสานแล้ววันนี้มีทอดมันมาด้วยค่ะ
อืม
ใช่ก็มาด้วยกัน
แล้วก็ทำกับน้องไอซ์
ใช่เราก็มาด้วยกันค่ะ ก็จะมีอย่างเมื่อกี้ที่พี่เกดบอกมีทอดมัน มีไส้กรอกอีสานด้วยนะคะ มีทั้งแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยว
ใช
แล้วก็ยังมีขนมทานเล่นก็จะเป็นขนมปังกรอบนะคะ
่
มีหน้าเนยธรรมดาแล้วก็มีเนยกับงา แล้วก็ยังมีฟักทองอบกรอบด้วยค่ะ
ใช่ค่ะยังไง
รับคนละครึ่งเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะลองพิมพ์ใช่ไหม
โอเค ถึงบูธเราแล้วนะคะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับงานของไหม
ตามพี่พิมพ์ถึงแล้วค่ะ
Organizer นะคะ วันนี้ถึงสิ้นเดือนนะคะที่โลตัสสุขาภิบาลหนึ่ง พิมพ์ก็มากับแบรนด์ของพิมพ์เอง Fox Chala Lemon นะคะ ก็นำกระบวนน้ำเลมอนมาอีกเช่นเคย แล้วก็ยังมีชานมนานาชาติมาด้วยนะคะ ฝากแบรนด์ของพิมพ์ด้วยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นเหล่าดาราทุกคนไม่ใช่แค่อยู่หน้าจอและเป็นดาราอย่างเดียว แต่ว่าเรามืออาชีพในการค้าขายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก็ออกร้านมาจนมืออาชีพแล้ว มาลองชิมของดีของเด็ดของดาราได้นะคะ
ค่ะ